ให้ฉันยิ้ม
องพี่คัลแลนแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเขาสองคนนี้คือไม่มีใครฉุดอยู่แล้ว
อุ๊ย ค่ะ โอ้โฮไม่มีใครไม่รู้จัก
แล้วก็ไปไหนไปกันกับพี่จูดี้แน่นอนว่าทั้ง
อ๋อ
3 คนนี้นะเขาก็ไปสร้างรอยยิ้ม แต่อีกสิ่งหนึ่งเลยเขานำเงินครับที่มีการแบบหามาเนี่ยจากการที่หลาย ๆ คนอาจจะมา support ไปทำให้เกิดประโยชน์ นั่นก็คือนำไปบริจาคนะครับกับ 3 ล้านบาทเลย ช่วยโครงการ Little Miracle ครับปาฏิหาริย์ลมหายใจให้ทารกคลอดก่อนกำหนดที่โรงพยาบาลเด็กเนี่ยภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ Facebook Fanpage นะครับของมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติก็มีการโพสต์ขอบคุณนะครับกับ 4 อินฟลูเอนเซอร์ดังเลยที่บริจาคเงินสมทบโครงการ Little Miracle ครับปาฏิหาริย์ต่อลมหายใจให้ทารกคลอดก่อนกำหนดจำนวน 3 ล้านบาทครับ
โดยมีการระบุข้อความค่ะว่าขอบคุณพี่คัลแลน-พี่จอง พี่แดน พี่จูนี่นะคะ ที่มอบกำลังใจดีๆมาให้เด็กๆใจฟู ที่ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ พร้อมมอบเงินจำนวน 3 ล้านบาทสมทบกองทุนดังกล่าว เพื่อต่อลมหายใจให้กับน้องๆนะคะ ท่านผู้อำนวยการก็ออกมารับมอบนะคะ ก็เป็น